ส่งกำลังใจให้ ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล ได้ด้วยการกด Super Thanks และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีกได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่รัก รักนะคะ ตอนที่หนึ่ง ไม่ใช่ครั้งแรก แต่จำไม่ได้ เนื้อคู่อาจเป็นคำที่หมอเจตไม่เคยนึกถึงหรือแม้แต่จะพูดออกมาเลยทั้งชีวิต เหตุการณ์วันนั้นผ่านไปราวกับเป็นวันปกติทั่วไป โดยต่างไม่รู้เลยว่ากามเทพได้แผงซ้อนรักเป็นที่เรียบร้อย ในทันทีที่พวกเขาได้พบกัน ตอนนี้ก็เพียงแค่ต้องรอผลลัพธ์เท่านั้น อย่างไรหากคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน เช่นโบราณว่าไว้คุณเจตอย่าวิ่งสิเดี๋ยวหม่อมย่าก็ดุเอาหรอก
พี่พาวอย่าเรียกผมแบบนั้นสิครับผมสายแล้วไปก่อนนะครับนักศึกษาแพทย์กำลังรอผมอยู่
เมื่อคืนเขาไม่น่าไปดื่มเลยมีหนำซ้ำยังเมามากจนตั้งนาฬิกาปลุกในเครื่องคิดเลขผลที่ได้ก็คือตื่นสายจนจะไปเป็นอาจารย์ในการสอบลองเคสของ resident ไม่ทันน่ะสิแล้วนั่นจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอมันอันตรายนะเจพี่สาววิ่งตามไปเพราะห่วงน้องชายเนื่องจากเคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วตอนที่ไปแข่งในสนามถึงจะไม่ได้เป็นอะไรมากเธอก็ห่วงอยู่ดีและถ้าคุณย่าทั้งสามคนรู้หมอเจไม่มีทางได้ขับรถมีราคาคันสีแดงนั่นไปทำงานแน่เพราะมันไม่ต่างจากเนื้อหุ้มเหล็กดีๆนี่เอง
พี่พาวก็อย่าบอกหม่อมย่าสิครับ
เจดมันอันตรายนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไปก่อนนะครับพี่พราวสวัสดีครับ
สุดท้ายพี่สาวก็ไม่สามารถห้ามน้องชายไว้ได้รถมอเตอร์ไซคันสีแดงสลับดำทะยานสู่ท้องถนนในเช้าที่แสนจะวุ่นวายในเมืองภูเก็ตเพราะทุกคนก็ต่างกำลังออกไปทำงานและไปเรียนจึงไม่แปลกที่หมอเจจะยิ่งร้อนใจปกติเขาเป็นคนตรงต่อเวลามากซึ่งหากครั้งนี้เขาไปไม่ทันเห็นทีจะต้องโทษตัวเองไปอีกหลายวัน
ทำไมไฟแดงเยอะขนาดนี้นะแล้วจะทันได้ยังไงเนี่ย
เจตพิพัฒน์บ่นออกมาพลางเปิดกระจกหมวกนิรภัยออกเมื่อมองเวลาที่เสาไฟจราจรบ่งบอกการนับเวลาถอยหลังมาจากหลักร้อยขณะนั้นเองก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาจอดเทียบกับเขาจากลักษณะที่รถแต่งท่อและคนขับมีสไตล์การแต่งตัวโดดเด่นขนาดนี้เดาเลยว่าเป็นเด็กแว้นหรือวีรบุรุษรองเท้าแตะและโอเมก้าที่ซ้อนท้ายกอดเอวกันอยู่แน่นนั้นก็คือสก๊อยหรือเรียกอีกอย่างว่านางงามรองเท้าแตะหมอเจตไม่ได้สังเกตคนรอบตัวเขาจดจ่อไปที่ตัวเลขที่กำลังนับถอยหลังเท่านั้นผิดกับโอเมก้าชายนุ่งสั้นที่มองเขาไม่วางตาแม้จะกอดเอวแฟนหนุ่มอยู่ก็ตามและเมื่อไฟเขียวปรากฏทุกคนก็บิดคันเร่งออกตัวอย่างรวดเร็วโดยที่หมอเจตไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังกลายเป็นผู้เข้าแข่งขันบนสนามของนักซิ่งรองเท้าแตะ
อีนิกมาคนนั้นขับเร็วมากเลยนี่น้องนัตตี้กอดพี่แน่นๆนะ
ค่ะพี่ไข่นุ้ยสู้เขานะคะ <laughs> นัตตี้เอ่ยด้วยความตื่นเต้นและสนับสนุนแฟนหนุ่มเต็มที่แขนเล็กโอบกอดรอบเอวคนขับแน่นขึ้นด้วยรอยยิ้มน่ารักที่มักเผยออกมาบ่อยๆเพราะเจ้าตัวเป็นคนยิ้มง่ายล่าเริงอยู่เสมอ
เอ้ยทำไมขับเร็วจังวะ
ไข่นุ้ยโวยวายเพราะขับรถตามหมอเจตไม่ทันแน่นอนว่าเป็นเช่นนั้นถูกต้องแล้วเพราะรถที่ใช้นั้นแรงม้าต่างกันแต่นายแพทย์หม่อมหลวงไม่ได้สนใจและบิดข้อมือเพิ่มความเร็วอีกเพราะอีกนิดก็จะถึงโรงพยาบาลของเขาแล้วเมื่อรถหรูจอดลงนายแพทย์หม่อมหลวงก็ถูกต้อนรับเป็นอย่างดีเขาแทบจะเหาะแทนเดินก่อนที่จะฝากให้พนักงานรักษาความปลอดภัย นำรถไปเก็บแล้ววิ่งไปยังจุดหมายไม่นานรถแต่งท่อดังก็จอดที่หน้าโรงพยาบาลเช่นกันแต่ก็ตามหมอเจตไม่ทันเสียแล้ว
เราแพ้เราเนจี้แต่ได้แรงโอ้พี่ไม่หอนแข่งมันขนาดนี้มาก่อนเลยนี่
แปลได้ว่าเราแพ้น้องนัตตี้ที่ไม่เคยแข่งมันขนาดนี้มาก่อน
โอ๊ยหนูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ไข่นุ้ยพูดภาษากลางสิพูดปนกันทำไมแล้วจะเอาไงต่อคะ เราแพ้นะมันเป็นกฎเป็นศักดิ์ศรีของเด็กเว้นอย่างเราต้องยอมรับ
ไข่นุ้ยพูดด้วยสีหน้าจริงจังแน่วแน่ในอุดมการณ์ที่ยึดมั่นเป็นเด็กแว้นก็มีกฎอยู่และเขาต้องทำตามสิ่งที่ทำต่อกันมานั่นก็คือ
ฮะอะไรนะครับผมไม่เข้าใจ
คิ้วหมอเจตผูกกันจะเป็นโบเมื่อได้ยินคำบอกเล่าจากหนุ่มคนหนึ่งที่บอกว่ามาดักรอเขาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมอบโอเมก้าที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวสีแดงกางเกงยีนขาสั้นจูคนนี้ให้เขาเพราะแข่งรถชนะ
นายต้องเอาแฟนเราไปเพราะนายแข่งรถชนะเรามันเป็นกฎนะ คือคือแข่งอะไรครับผมไม่เคยไปแข่งอะไรกับคุณนะครับเท่าที่จำได้ เมื่อเช้าไงนี้ที่ไฟแดงสุดท้ายก่อนถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราแข่งรถกับนายแล้วเราก็ชอบนายมากเลยอะเอาแฟนเราไปซะเราชอบมากที่เราแข่งรถกับนายเมื่อเช้าเรายอมรับนายว่ะก็ได้ใจเราเลยนี่ เออคือไม่ได้หรอกครับแฟนคุณนะจะมายกให้ผมได้ยังไง มันเป็นกฎของนักแข่งอย่างเรานี่แฟนเราเข้าใจใช่ไหมนัตตี้
ไข่นุ้ยหันไปถามแฟนตัวเล็กสีหน้าจริงจังครับหนูจะไปกับพี่หมอนัตตี้ยิ้มสดใสราวกับว่าไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรอย่างที่ควรจะเป็น
ไม่ได้หรอกครับผมต้องมาทำงานแล้วขอตัวนะครับ ถ้านายไม่รับแฟนเราไปก็แสดงว่านายเนี่ยไม่ให้เกียรติเราเราจะไปเรียกพวกเรามาเดี๋ยวนี้แหละ
ไข่นุ้ยเตรียมโทรหาเพื่อนพ้องนั่นทำให้หมอเจตเริ่มคิดหนักและต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนั่นก็คือแจ้งพนักงานรักษาความปลอดภัยให้พาทั้งสองคนออกไปแล้วห้ามมาก่อความวุ่นวายรวมถึงพาใครมาอีกด้วย
ขอตัวก่อนนะครับผมต้องไปทำงานแล้วจริงๆขอโทษด้วยนะครับที่นี่โรงพยาบาลหากพวกคุณทำให้ที่นี่วุ่นวายอาจจะต้องแจ้งตำรวจขอตัวครับ
น้ำเสียงทุ้มเอ่ยด้วยรอยยิ้มมีความดุดันเล็กๆแต่ก็ยังค่อมศีรษะให้ทั้งสองคนสร้างความไม่เข้าใจให้ทั้งสองคนเป็นอย่างมากเอาไงคะพี่ไข่นุ้ย
มันเป็นกฎของเราน้องนัตตี้ก็รู้ว่าเราค่อยมาวันหลังก็ได้นี่ งั้นแบบนี้หนูก็โสดละสิหนูเป็นของพี่หมอแล้ว อย่าอ้อรอ <laughs> ก็มันจริงนี่นะตอนนี้พี่ไข่นุ้ยไม่ใช่แฟนหนูแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นนัตตี้ก็เที่ยวมาดักรอหมอเจตทุกวี่วันส่วนไข่นุ้ยน่ะเหรอตอนนี้มีแฟนใหม่ไปแล้วแต่ยังไม่วายพานัตตี้มาให้หมอเจต
เลิกตามผมเถอะ พี่หมอเราเคยเจอกันนะพี่หมอเคยช่วยชีวิตน้องชายของหนูไว้หนูจำได้
แต่หมอเจตจำไม่ได้นะสิวันๆเขารักษาคนป่วยมากมายจะให้จำอย่างไรได้หมดล่ะจริงไหม
รับหนูไปเป็นของพี่หมอเถอะนะคะ
นะคนฟังตาโตเป็นไข่ห่านที่หนุ่มน้อยคนนี้พูดจาอะไรแบบนี้ออกมา
ทำไมพูดแบบนั้นนะครับเป็นเด็กเป็นเล็ก หนูอายุยี่สิบห้าหนูไม่เด็กแล้วนะ
คุณหมอแปลกใจมองอย่างไรอายุของคนตรงหน้าก็ไม่เกินยี่สิบปีทั้งส่วนสูงที่ประเมินดูแล้วไม่น่าเกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรและใบหน้าที่ดูเด็กนี่คนคนนี้ไม่น่าจะอายุถึงขนาดนั้น
ถ้าผมไม่ตกลงก็จะไม่เลิกมาที่โรงพยาบาลและจะไม่เลิกตามผมแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอบเสียงใสด้วยตาแป๋วๆอย่างนั้นแล้วหมอเจจะทำอะไรได้นอกจากจูงมือน้อยไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆแล้วนั่งคุยกันอย่างจริงจัง
ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะเหตุผลที่แข่งรถชนะจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะมันเป็นกฎของพวกเราถ้าไม่เอาคนซ้อนท้ายให้คู่แข่งก็ต้องให้รถแต่พี่ไข่นุ้ยเพิ่งแต่งรถไปเขาให้รถพี่หมอไม่ได้ค่ะ
แต่ให้แฟนตัวเองกับพี่ได้เหรอ
ชายใบหน้าหล่อเหลาแทนตัวเองด้วยสรรพนามใหม่เพราะเขาคิดว่าเผื่อจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นใช่ค่ะมันเป็นกฎหนูต้องไปเป็นของพี่หมอพี่หมอเจตพิพัฒน์เป็นของหนูแล้ว <laughs> ประโยคสุดท้ายเกิดขึ้นหลังจากนัตตี้แอบมองชื่อที่ปักอยู่ตรงเสื้อของหมอเจตโดยที่ไม่ทันสังเกตเลยว่าคำนำหน้าชื่อของหมอเจตคือหม่อมหลวง
เราชื่ออะไรนะ
นัตตี้ค่ะเรียกนัทก็ได้หรือเรียกหนูก็ได้
นัตตี้ไม่รักแฟนตัวเองเหรอ
รักค่ะ
แล้วทำไมเขาบอกให้มากับพี่เราก็มาง่ายๆเลยล่ะ
เพราะมันเป็นกฎไงคะแล้วพี่ไข่นุ้ยก็ต้องการแบบนั้น
แต่เราไม่ใช่สิ่งของนะที่จะยกให้ใครง่ายๆทำไมถึงยอมให้ใครมาสั่งให้เราทำอะไรแบบนี้ใครให้ไปไหนก็ไปนัตตี้ว่ามันถูกแล้วเหรอ หืม
คนเด็กกว่าเงียบไปพลางใช้ความคิด
เราต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้สิเราเป็นเจ้าของตัวเราเองนะเรามีคุณค่าในตัวเรานะนัตตี้เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นของใครถ้าเราไม่ต้องการ
ริมฝีปากอวบอิ่มบึนขึ้นเมื่อกำลังใช้ความคิดอย่างหนักแล้วนัตตี้ต้องทำยังไงคะหมอเจดยิ้มให้อย่างอบอุ่นก่อนจะเอื้อมมือไปยีกลุ่มผมสีน้ำตาลอ่อนที่ผ่านการย้อมสีมาอย่างนึกเอ็นดูเขาเผลอตัวไปเพราะคนตรงหน้าน่ารักในหัวก็คิดว่าเด็กคนนี้อ่อนต่อโลกมากโชคดีที่เป็นเบต้าไม่ใช่โอเมก้าไม่อย่างนั้นคงแย่อาจถูกคนไม่ดีหลอกไปทำอะไรก็ได้หมอเจดคิดว่านัตตี้เป็นเบต้าเพราะไม่ได้กลิ่นฟีโรโมนจากคนตัวเล็กสักนิด
นัตตี้ต้องรักตัวเองอย่ายอมให้ใครมาเอาเปรียบมาหาผลประโยชน์กับตัวเองผู้ชายถ้าเขารักนัตตี้จริงเขาจะไม่ยกนัตตี้ให้ใครง่ายๆเข้าใจที่พี่พูดไหม
เข้าใจแล้วค่ะใบหน้าหวานพยักหน้าหงึกงึกประกอบการพูดไปด้วยส่งผลให้คุณหมอระบายยิ้มออกมา
กลับบ้านนะพี่จะกลับไปทำงานแล้ว
ครับพี่หมอทั้งสองแยกย้ายกันไปนับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้พบกันอีกเลยทว่านัตตี้ไม่สามารถลืมคุณหมออินิกมาสุดหล่อได้สักวันคิดถึงแต่รอยยิ้มอบอุ่นและคำสอนที่ทำให้เขาคิดได้ว่าเขาต้องรักตัวเองอย่างไร
ในหัวครับในหัวเกิดเรื่องแล้วครับอะไรของเองไอ้นัดครับในหัวมันจะเอาเรือออกจากฝั่งแล้วครับเรียกมันแบบนั้นเดี๋ยวมันก็กินหัวเองหรอก
นายหัวสิชนพ่อของนัตตี้ว่าพางยิ้มเมื่อนึกถึงลูกชายที่รัก
คงไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วครับในหัวจะแรงใต้กันไม่เป็นแล้วครับอันนั้นหนักกว่าอีก
เนื่องจากนัตตี้เป็นสก๊อยที่ชีวิตติดเมืองกรุงจึงไม่พูดภาษาบ้านเกิดซ้ำยังบอกให้คนทั้งเกาะพูดภาษากลางเท่านั้นอีกด้วยและจะไม่มีคนฟังคำลูกชายของนายหัวหรอแน่นอนว่าไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะทุกคนรู้ว่านายหัวรักและห่วงลูกชายที่เป็นโอเมก้าคนนี้อย่างกับอะไรดี
ก็จริงของเองเอาเอาไปมันอยู่ไหนออกเรือไปแล้วมั้ง
ชายอายุเข้าเลขหกจำเท้าไปหาลูกชายก็จะพบว่าเจ้าตัวดีกำลังขับเรือออกไปเสียแล้วให้เดาว่าไปไหนก็คงไม่พ้นไปหาไข่นุ้ยแฟนหนุ่มและไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เล่นนั่นแหละนายหัวสิชนคิดอย่างนั้น
ไอ้นัท เอ็งจะไปไหน
เดี๋ยวหนูกลับมาจ้ะพ่อ
จะทิ้งอาลีอยู่คนเดียวหรือไงเอ็งจะไปไหน
ห่วงน้องเหรอ นัตตี้หยุดชะงักทุกการกระทำถึงแม้ว่าความคิดถึงที่มีต่อคุณหมอสุดหล่อจะมากมายขนาดไหนก็ไม่สามารถทิ้งน้องชายไปได้ก็ได้แต่หวังว่าโชคชะตาจะนำพาให้ได้เจอกันอีกครั้งในเร็ววัน
สารภาพมาเลยนะคะว่าใครตลกฉากพี่ไข่นุ้ยออกมาบ้าง <laughs> ก็คือพูดใต้ไม่เป็นนะคะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นก็เลยแบบได้ตลกไปอีกแบบนะคะยังไงก็ขอโทษแบบว่าชาวเออใต้ด้วยที่พูดออกมาแล้วเป็นแบบนั้นนะคะก็พยายามทำให้มันเหมือนที่สุดแต่มันก็ทำไม่ได้นะคะ ไม่ได้เป็นคนใต้นะคะยังไงก็อยากให้คนทุกคนได้รอยยิ้มไปกับนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับกลับไปนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะรับรองว่าสนุกแล้วก็น่ารักตลกขบขันแน่นอนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะเผื่อนี้เป็นคลิปแรกที่เราเจอกันแล้วเดี๋ยวหากันไม่เจอนะ ไปแล้วนะคะวันนี้บ๊ายบายรักษาสุขภาพนะคะทุกคนแล้วก็ have a nice day กันนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดเข้าไปฟังเพลงประกอบนิยายเรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคนไลตั้งใจแต่งมาให้ทุกคนเลยนะคะ
ใจเลยไม่ได้เลยบอกมาว่ารักรักกันได้หรือเปล่า
จิ้มไปฟังเลยนะคะตรงนี้ตรงนี้
เธอก็แค่บอกว่ารักกันเพียงเท่านั้นใจฉันเป็นของเธอ